สวัสดีครับมา วันนี้เราก็จะมาเริ่มเป็น อี พี แรกกับ เต้ยรถตู้ วี ไอ พี ฮะนี่หลังคาเดิมอยู่เลยเหรอวะ
วี ไอ พี เมื่อไหร่ไม่รู้ตัว
วี ไอ พี ไม่รู้ตั้งเมื่อไหร่นะเพราะตอนนี้ หมดไปหลายบาทมากบอกเลย การทำป้ายเหลือง ไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด สำหรับรถคันนี้ผมก็ไปเอามานะไปจดมาปีหนึ่ง กว่าจะขอหน้าเล่มได้ และก็วันที่ผมรอคอยฟ้าโชว์ป้ายหน่อยดิ
อ๋อห้อยหัว
เอ้าโอ้ยโอ้ยนี่ได้มาแล้ว ค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วประมาณ
สี่หมื่นได้ก็
สี่หมื่นอ่ะได้นะ อาจจะดูเวอร์เดี๋ยว กลมๆแล้วกันกลมๆประมาณสี่หมื่นห้า สี่หมื่น บอกไว้เลยว่าบันเทิงอ่ะ บันเทิงมาก และตอนนี้เราก็ ทำเสร็จกันสักที ฮู้ เหนื่อยมากเลยบอกตรง มาขนส่งกี่รอบได้ ไม่ต่ำแต่สิบรอบ สิบ
ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่แปดแล้ว
แปดประมาณแปด แปดถึงสิบรอบนะมาบอกเลย มันโล่งอกยังไงไม่รู้ มันหวางไว้นี่แล้วก็ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป
ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับไปหาร้านติดแผ่นป้าย โอ้ป้ายเขียวง่ายกว่าเยอะ ป้ายเขียวง่ายกว่าเยอะมาก บอกตรงๆ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็ มุ่งหน้า ไปติดแผ่นป้ายดีกว่านะ ส่วนค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อย มาถ้าผมมีเวลานะก็เดี๋ยวจะมาแยกย่อยให้ว่าต้องติดอะไรมั่งที่มันเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิก ที่ผมบอกว่าสี่หมื่นนะจริงหรือเปล่าอ่ะ <laughs> บางอย่างก็พูดไม่ได้เนาะ <laughs> โอเคครับ